พ่อจ้อยบอกว่าซื้อล้อมมันไว้ซื้อขึ้นซื้อลงไว้
ให้ตัวใดงวดนั้นเพิ่นให้ซื้อรอบนั้นตัวใดที่เน้นเพิ่นไป
ก็คือพ่อจ้อยเน้นให้เพิ่นนั่นคือ37แล้วก็ซื้อ38 36
โอ้
แล้วคันเทิงไอ้เทิงที่พ่อจ้อยที่เน้นๆนั่นก็คือ579
ค่ะพ่อ
พ่อจ้อยก็บอกซื้อขึ้นซื้อลงไว้
มีแค่นั้น
แมน
บอกเพิ่นนั่น
แมนครับ
อันนี้คือรางวัลที่ใดแม่นบ่ค่ะ
แมนครับรางวัลที่พ่อจ้อยได้แต่ว่าติดแนนอีหลี
มันติดมาให้อย่างนั้นเนาะ
ยกโซ่เนี่ยพ่อยกซ่องโซ่เนี่ย
ซ่อง
ซองลับ
แนนอีหลี
ลึกลับ
ขอบคุณหลายๆที่ฝากซ่องมาให้พ่อจ้อยครับ
อ่ะพ่อนิ่งๆก่อนเด้อเอออ่ะ
ที่คิดหอดพ่อจอยเนาะ
คือฮอดพ่อจ้อยอาจเพิ่นสิได้หลายครับได้หลายอีหลีครับ ขั้นคนบ่ได้หลายนี่บ่ฝากมาให้พ่อจ้อยซ้ำนี่ดอกครับ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
เทั้งบนทั้งล่างครับ
ติดคักอีหลีเนาะ
แม่น
แมนครับติดคักอีหลีครับ
บ่แม่นติดเอาเองได้พี่น้องเพิ่นให้
บ่แมนครับ ติดเอาเองจังไดเนาะ
ฝากมา ฝากมากกัน
แต่เงินพ่อจ้อยก็บ่อึดบ่อยากเลย
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยว
ว่าจะได้กับพ่ออีหยังครอบครัวก็
ช่อง
สวัสดีค่ะพ่อจอย
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีคุณพ่อจ่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังใดงวดที่ผ่านมาพ่อ ซุยหน้าซุยหลังติ
โอ้ ก็ได้หลายอยู่แต่ว่าก็แห้งบ่ได้สมมาเพราะควรมันบ่ออกตัวนั่นนะ
โอ้ ถือคือเก่าบ่พ่อ
36ก็ได้
เอาเลข
78ก็ได้
บุยได้คือเก่า
แต่คือเก่าเพราะว่าซื้อรอบมันไว้เด้
อืม
FC ของพ่อจ้อยก็ถือหลายครับ
ค่ะ
ถือหลายเพราะว่าพ่อจ้อยว่าให้ซื้อรอบไว้เพิ่นก็ซื้อรอบไว้
อืม
มา ก็มีแทุกคนยิ้มยิ้มหัวหัวมาเมื่อนี่8ครอบครัว
โอ้
มาแปดครอบครัว
แม่นสิมีซ่องฝากมาซ่องหนึ่งเป็นซ่องลึกลับ
มาเนี่ย โอ้
เป็นซ่องลึกลับเป็นเงินหลายเติบอยู่พ่อจ้อยว่าเป็นเงินบ่ต่ำหมื่น
ซ่องลึกลับ
แม่นครับ
เขาถือเลขวะพ่อ
แม่นครับ
โอ
เพิ่น้ฝากมาแล้วก็บ่ลงซื้อพร้อม
ในซ่องนั้นพ่อแกะเบิ่งแล้วเป็นจังไดมีหยังอยู่ในหัน
ยังบ่ทันได้แกะเบิ่งอยู่ครับ
โอ้
บ่แม่นว่าพ่อจ้อยเว้าเล่นนี่
บ่ทันได้แกะเบิ่งอยู่
มาเบิ่งเดี๋ยวบ่พ่อมา
เอามาให้แกเนี่ย
โอ้คืออยากเห็นอยากเห็นเป็นซ่องมีอยู่บ่
เพิ่นสิเบิ่งผู้เดียวอักเบิ่งผู้
เดี๋ยวพ่อจ้อย
แน่
เดียวนะ
เนาะ
พ่อจ้อยเสียบแปมาแกะให้สู่เบิ่ง
สิอักเอาผู้เดียวเอามาให้ FC เบิ่งแหน่พ่ออ่ะรอสักครู่พี่น้องมาแล้วพี่น้อง
ซ่องลึกลับ
ป้
พี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังคือจัง
า
บ่มาด้วยตัวเองถึง
ซองลึกลับ
เพิ่นฝากมาบ่จ้า
ฝากมานำครอบครัวหนึงอีกเดี๋ยวพ่อจ้อยสิแกะเบิ่ง
ฝากมานำครอบครัวหนึ่ง
อย่าเป็นแบงกาโม่เลย
อันนี้อันผู้เพิ่นรับซองมาเพิ่นว่าจังไดเนี่ยค่ะ
เพิ่นบ่อยากเอ่ยว่าซั่นเงินอีหลีครับ
ไม่ผสม
โอ้
ฮะ
ออกน้ำปาด
ฮะ
เงินอีหลีครับ
อุ้ยแบ่งพันพร้อม
พ่อ ปาด
เพิ่นว่าอั่นฝากมาให้พ่อจอยติ
แมนครับ
เพิ่นว่า
เพิ่นได้โศกน้ำบ่พ่อ
แมนครับ
นับเป๊ะๆเลยพ่อ
โอ้ พ่อสิบ่ฟาดให้เฮาผู้ละใบ
ปา ด ฟาดมาทางพี่พ่อ
โอ้ บ่แม่นของอันนี้ตัวนี้ของแท้ตินี่พ่อ
นับเงินเป๊ะๆเลย
ปาดพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อจ้อยสินับให้เบิ่ง หนึ่งสองสามสี่
ปาด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ปา
เกินใบหนึงไหมพ่อดึกมาทางแอดมินพี่
ด
ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับช่องนี่
ฮะ
ปา
บ่จักฮอดซื้อ
ด รับมือใดซองอันนี้ให้ถามเนี่ยพ่อ
รับมือนี่ครับ
อืมเพิ่นเอามาส่งอ
คนหัวตะมามือนี่ครับ
ื
โอ
ม
เพิ่นให้
้
ในโอกาสหยังพ่อ
เนื่อง
ก็
ในโอกาส
คือ ถือเลขกันละเพิ่นเบาอยู่
อ๋อ
ถือเลขนำพ่อ
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นถือเลขถือหลายบันไดเพิ่นก็บ่บอกว่าซั่น
อืมเพิ่นโทรมาเอามือสุดท้ายบ่พ่อ
คนหนองคาย คนหนองคาย
เพิ่นโทรมาเอามือสุดท้ายบ่ค่ะ
แม่นครับ
อืม
พ่อจ้อยบอกว่าซื้อล้อมมันไว้ซื้อขึ้นซื้อลงไว้
อืม
ให้ตัวใดงวดนั่นเพิ่นให้ซื้อล้อมนั่นตัวใดที่เน้นเพิ่นไป
ก็คือพ่อจ้อยเน้นให้เพิ่นนั่นคือ37แล้วก็ซื้อ38 36
โอ้
แล้วคันเทิงไอ้เทิงที่พ่อจ้อยที่เน้นๆนั่นก็คือ579
อืมค่ะพ่อ
พ่อจ้อยก็บอกซื้อขึ้นซื้อลงไว้
มีแค่นั้น
แมน
บอกเพิ่นนั่น
แมนครับ
อันนี้คือรางวัลที่ใดแม่นบ่ค่ะ
แมนครับรางวัลที่พ่อจ้อยได้แต่ว่าติดแน่นอีหลี
เพิ่นติดมาให้อย่างแน่นเนาะ
ยกโซ่เนี่ยพ่อยกซ่องโซ่เนี่ย
ติด
ซ่อง
ซองลับ
แน่นอีหลี
ลึกลับ อืม
ขอบคุณหลายๆที่ฝากซ่องมาให้พ่อจ้อยครับ
อ่ะพ่อนิ่งๆก่อนเด้อเอออ่ะ
ที่คิดฮอดพ่อจอยเนาะ
พี่น้อง
คือฮอดพ่อจ้อยอาจเพิ่นสิได้หลายครับได้หลายอีหลีครับ ขั้นคนบ่ได้หลายนี่บ่ฝากไม่พ่อจ้อยซ้ำนี่หรอกครับ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
เทั้งบนทั้งล่างครับ
ติดคักอีหลีเนาะ
แม่น
แมนครับติดคักอีหลีครับ
บ่แม่นติดเอาเองได้พี่น้องเพิ่นให้
บ่แมนครับ
อืม
ติดเอาเองจังไดเนาะ
ฝากมา ฝากมากับ
แต่เงินพ่อจ้อยก็บ่อึดบ่อยากเลย
อืม เอาบานนี้
พ่อจ้อยก็ได้อยู่ครับงวดนี้พ่อจ้อยได้พ่อจ้อยสิเว้าสู่ฟังได้บน30ตัวครับได้ล่าง40ตัวครับ
อืม
ปาด
เป็นแสน
ได้น้อยๆครับได้น้อยๆ
ได้หน่อยๆว่าซั่น
น้อยๆเท่าใดพอ
ฟังความฝันพ่อจ้อยบัด
โอ้อันนี้งวดวันที่16ป่ะจ้า
แมนครับ
เอาฟัง
ฟังความฝันพ่อจ้อย
จ้า
สิมีแม่ยิ่งสองคน
ค่ะ
สิมีแม่ยิ่งย่างมาสองคน แล้วย่างมาแล้วมาย่างแล้วก็มา
มาแล้ว
ยืนอยู่คนละข้างครับพ่อจ้อย สองคนผู้หนึ่งก็ยืนอยู่นี่ผู้หนึ่งก็ยืนอยู่นี่
ยิงเทียมข้าง
แมน
ซ้ายขวา
เอาพวกเจ้าสิมายืนเฮี้ยงข่อยหยังยืนเฮี้ยงซื่อๆนี่บ่ได้บ่ไปซั่น
อืม
เอายืนเฮี้ยงก็ยืนตัวซั่นพ่อจ้อยว่า
ค่ะ
ยืนเขายืนเฮี้ยงแล้วก็ ย่าง แล้วเขาก็ย่างน้ำกลนกันไป
ค่ะ
ออกจากพ่อจ้อยไป พ่อจ้อยนี่เลยตี474สีแมนหรือว่าแมนกับจังครับ
พ่อตีแล้ว
แมน474 มันสิคือซองเบิงสัง มันสิคือซองเบิงสังคนสามคน
คนสามคนผู้ยิ่งอยู่ข้างซ้ายกับข้างขวาผู้ละคน
แมนครับ
พ่อก็เลยตีเป็นตัวเลขเลย
เป็นตีเป็นตัวเลขเลย
ตัวใดก็พ่อ
474
474
474หางเดียวคันผู้ใดมักหางเดียวก็ซื้อหางเดียวไปเลย ซื้อให้มันเปลี่ยนครับซื้อให้ขึ้นซื้อลงไว้คือบางหนึ่งหั่นล่ะซื้อขึ้นซื้อลงไว้ก็คือพ่อจ้อยนี่บ่อยากลงในนี่หลาย
เดี๋ยวสิว่าหลายตัว
หนึ่ง บ่มันสิเตรียมสิอัน
ค่ะโอ้บัดนี้พี่น้องต้องพิจารณาได้ลักษณะพ่อจ่อยเว้าเนี่ยคือเพิ่นว่าให้ซื้อล้อมไว้เนาะ
พ่อจ้อยสิบอกเลยว่าคันซื้อ47แล้วก็ซื้อ46แล้วก็ซื้อ48ครับถูกแน่นอนบ่ต้องไปเขียนลงครับบ่ต้องไปเขียนลงเขียนลงใส่
บ่ให้เขียนลง
474น่ะ
มันจังบ่อ่านเนาะ
มันคอยบ่อันครับ
ให้ล้อมเอาให้ฟังเอา
จังน้อยก็อันเอา
กันซะมันสิอ่านเพิ่นว่า
อันใดแน่ก็ตัวใดแน่ก็พ่อ
อยู่ในอันปีน้อยๆนี่เอาไปให้นะ เอาไปเพิ่นน้ำแน่
474
ฝันในจักมือพ่อจ่อย
ฟันมือแรกเลยแต่มือขึ้นต่อเลย
อืมต่อหางเลขเลย ครับ
ฝันต่องวด
พอจ้อยไปซื้อแล้วครับซื้อเรียบร้อย
ซื้อไว้แล้ว
แมน
แสดงว่างวดนี้มันใจแห้งเลยนี่
กู้งวดพอจ้อยสิซื้อไว้ทุกงวดซื้อไว้ก้อนเลยทุกงวด
ยานบ่ได้
คันออกไปจริงๆก็เตรียมกับอัน
เลยไปสืบจองก่อน
ซื้อว่าไรต้องไปซื้อก่อน
ครับ
ซื้อก่อน FC เลยเนาะ
แมนผู้ใดเฝ้าซื้อเฝ้าซื้อให้มันได้จ่ายครึ่งหนึ่งก็ต้องซื้อบ่ต้องไปซื้อว่าถือบ่ได้ถือกระสร้างมัน
มันบ่ได้หลายบอกครับ
แมนบ่เสียความรู้สึก
ฝันเองซื้อเองตีเอง
แมน
นักเลงพ่ออีพ่อว่าจะพ่อผู้อึดเนาะพ่อเนาะอีพ่อว่าอีพ่อผู้อึดเงินพ่อว่าทุกงวดพ่อว่าพ่อถือคู่งวดพี่น้องเอ้ย
แมนครับ เงินที่พ่อจ้อยได้เมื่อนี้ได้เงินเลขน้ำ8ครอบครัวครับนี่ครอบครัวที่เก่าครับ
อืม
อันนี้ครอบครัวหนึ่งบ่
เป็นพ่อจ้อยสิเว้าสู่ฟังเลยครับ
ครับ
ครอบครัวนี่12,000ครับครอบครัวนี่12,000 8ครอบครัวนี่23,000ครับ
เฉพาะเงินเขาแบ่งให้
เฉพาะ
อืม
เงินแบ่งให้พ่อจ้อยเมื่อนี้ครับ
เป็นน้ำใจของ FC ของพ่อจ่อย
น้ำใจ
แปลนครับ
เนาะครับเนาะ
ขี่มาหาหอดเฮียนเลยเนาะพ่อ
แมนครับ ที่มาหาหอดเฮียนเลยแล้วก็เอาเลขไปซื้อต่อครับ
โอ้ได้ตองวัดไปเลย
ค่ะ เขาได้ไปแล้วที่พ่อ
แมนครับ
เขียนให้คือกันนี่บอกพ่อ
แล้วก็ แมนอันเดียวกันเบิด
อืม
แต่ว่าพ่อสั่งเขาพิเศษบ่
วิเศษครับ
สั่งแบบใด
สร้างวิเศษมันมีอยู่2ตัวครับอยู่ในหันมันสิอยู่ในหันละ
ที่ว่าบ่ให้เขียนลงนั่นแม่นบ่พร้อม
โมแมนครับอยู่ในนี่ละอยู่ในที่เขียนลงนี่ละวิเศษ 2ตัว
อ๋อ พิเศษสองโต
ให้วงกลมตัวได้พอ
ตัวใดพ่อ
แม่นบอก
70 70กับ47ครับ
อืม 0770
เออวงกลมตัวนั้นละวงเลย
วันนี้มั่นใจ
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าหั่นล่ะบ่อยากเว้าหลายดอก
บ่อยากเว้าหลาย
มันสิอั้น
มีบ่หลายดินี่
เว้าหลายผัดบ่เชื่ออีก
บ่เสียก็ช่าง บ่เสียก็บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังก็ผ่านไป
อ่ะเอาไปอีพ่อเรายก
บ่เชื่อเจ้าก็
ก็ผ่านไป
บ่เชื่อเจ้าก็บ่ถือ
มั่นใจร้ายปานใดก็พ่อจอย
แม่นบ่พ่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์ซ้ำหัวเจ้าของนี่ล่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ผู้ใดบ่มีเงินหน่อยที่สุดซื้อ474ตัวเดียว
ครับ
ฟาดมาลด
ฟาดตัวได้พ่อ
474
474พี่น้อง
แปลจากความฝันบ่พ่อ
แม่นครับ
อืม
แม่ยิ่งสามสองคนยางมาหาพ่อจ้อยอยู่คนละข้างพ่อจ้อยอยู่เคิงครับ
อืม ครับ พ่อจ่อยอยู่ตรงกลาง
แม่นครับพ่อจ้อยนี่เป็นเจ็ดตลอดครับ เห็นบ่บางหันครับไปซ่องเมืองสางครับ
หมุนมาทางพี่พ่อ
พ่อจ้อยก็เป็นเจ็ดครับ
ครับ
พ่อจ้อยก็เป็นเจ็ดคือเก่าครับ
แม่นพ่อจอยเราจะเป็นเจ็ด
ผู้หญิงเป็นสี่บ่ครับ
จังได้ก็คือ7
แม่นแม่ยิ่งเป็นสี่ครับ
ผู้หญิงเป็นสี่ครับ ก็เลยเป็น474
แม่นครับแม่ยิ่งสองคนนี่ครับ
อืม เงี่ยงขางพ่อไปเลยเนาะ
แม่นก็จังจะเบิ่งได้ว่ามันสิแม่นอีหลีหรือบ่แม่นอีหลีแต่ว่าพ่อจ้อยว่าถืออีหลี
หืม
ครับ
แต่ว่ามันสิตรงหรือบ่ตรง
ครับ
หืมแต่ว่าพ่อว่าจังไดก็
มันสิตรงหรือบ่ตรงมันสิขึ้นสิลงอีกบ่
แต่ว่าถืออีหลี
อีหยังเกาะ
ถืออยู่ในนี่ล่ะเลข
ถืออีหลี
ถืออีหลี บ่ถืออีเหรียญที่ถืออีหลี
แสดงว่าพอ
ซื้อเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้
ซื้อเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ซื้อคืองวดว่าพ่อ
แม่น ถือทุกงวด แต่ปีใหม่มานี่บ่ทันพลาดจักเที่ยปีกาย24งวดบ่ทันพลาดจักเที่ย
ถือจักงวดแล้วพ่อนับมาดูจักงวดแล้ว
ปีกายนี่ก็ได้ 24งวดบ่เคยพลาดปีกาย
เต็มเต็มปี
เต็มปี ปีนี้ก็บ่ทันพลาดจักงวด จักงวดแล้วปีนี้มาจากปีใหม่มา
ไผบ่ถือกระซังแต่พ่อจอยถือ
ก็สร้างคือว่าพ่อจ้อยนี่ก็คือเว้าไปตามความจริง
ค่ะ
ก็คือบ่ได้ส่งบ่ได้ทำบ่ได้เฮ็ดอีหยัง นี่แต่นอนฝัน
ส่วนมากเป็นความฝันบ่พ่อจ่อย
เนี่ยเอาแต่ความฝันอย่างเดียว
ครับ
พ่อจ้อยเสียมันในความฝัน
ความฝันเจ้าของพ่อบ่แม่นฝันผู้อื่นเนาะพ่อเนาะ
แมนครับ นี่พ่อจ้อยบอกเลย
หืม
นี่มันสิมาตัวนี้
อืม
คันมันเป็นอีหยังเด้
ครับ
คันมันไปขึ้นไปทั้งเทิงก็สิเป็น48เลขตัวเก่ามันสิมาซับกันอยู่จังซี่ครับ
อืม
ค่ะพ่อ
เห็นว่าบางหันสิซื้ออยู่บ่336ได้ตัดสินใจซื้อ30ตัว หน่อยๆ
อืม
30ตัวหน่อยๆ
30ตัวหน่อยๆพิจารณาเอาพี่น้อง
แม่น แล้วก็มาซื้อ78นี่
อืม
อีก40ตัวครับเป็น70เป็น70ตัว
70ตัวซื้อหน่อยๆได้นี่
70,000 ซื้อหน่อยๆครับถือ70,000ครับ
โอ้พี่น้อง
ลงทุนไปหมื่นกว่า
บ่อยากถือก็ถือ
บ่อยากถือก็ถือฟังพ่อจ้อยเว้าแล้วก็พากันเอาไป ซื้อเลขพ่อจ้อยนี่มันเป็นหยังมันคือบ่ตรงจักเทียจังซี่แหม
ค่ะ
คือบ่ตรงบ่นั่นจักเทียซั่นดิมันเป็นอีหยังซั่นนี่
ตัวใดก็พ่อที่เจเพิ่นไป
474ครับ
474
ผู้ใดไปน้ำพ่อจ้อยนี่ได้เงินหลดแต่ว่าผู้ใดต้องซื้อให้เป็นครับซื้อขึ้นซื้อลงไว้ครับซื้อขึ้นซื้อลงไว้
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาคือว่างหันละว่างหันก็บอก37มันก็ออก36 บอก79มันก็ออก78
ค่ะ สลัดซื้อเนาะพ่อเนาะ
แมนต้องสลัดซื้อต้องขึ้นลง
อันนี้ 474พิจารณาเอาได้อว่ามันสิเป็นตัวใดกันขึ้นไปตัวใดลงไปตัวใด
ให้สลัดซื้อ
แมนครับผู้ใดก็หูจัก
นั่น
ผู้ใดก็หูจักเบิดครับ
ค่ะ
ขั้นผู้ใดเคยถือแล้วที่แปดครอบครัวมาเมื่อนี่ กันเบิ้งคลิปพ่อจ้อยแล้วนี่เพิ่นสิอ๋อเลยครับ
อืม
เพิ่นสิอ๋อเลยว่าพ่อจ้อยให้นั่นเพิ่น
เพิ่นได้ไปแล้ว พร้อม
เพราะว่าผู้ใดมาผู้นั้นได้ครับ
หืม
ผู้ใดมาก็ต้องได้ไปก่อนครับ ที่มาหาพ่อจ้อยเมื่อนี้ครับ
บู ค่ะ
พ่อจ้อยรับอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือ33,000ครับ ในมือนี้ครับ
โอ้ FC เอามาให้
แม่นครับ
ดีใจน้ำพ่อจ่อยเนาะค่ะเนาะ
ก็ พ่อจ้อยนี่ก็ อาจจะได้หลายหลายอยู่ในงวดนี้เดี๋ยว
มั่นใจเลขพ่อจ่อยพร้อม
เพราะว่ามืออื่นก็สิ10 กว่าครอบครัวครับ
โอ้เพิ่นสิมาหาพ่ออีกบ่ค่ะเพิ่นโทรมาแล้ว
แม่นครับ แม่นครับโทรมาแล้ว
FC ที่ตามพ่อจ่อย
โอ้
ที่ติดตามพ่อจ้อยตลอด
เพิ่นถือ หลายปานใดอัน เพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่บ่
ก็ สิมีผู้เปิดเผยแน่บ่เปิดเผยครับก็ถือผู้ละ40,000
ค่ะ
50,000 30,000 20,000จังซี่แหละ แต่ว่าผมว่าครอบครัวนี่ ผมว่า บ่ต่ำ4-5 แสน
อืม
ที่เอาเงินให้พ่อจ้อย11,000นี่
ค่ะ
บ่ต่ำ4-5 แสน
เพิ่นก็ต้องเว้าไว้แล้วว่าเพิ่นถือเท่าใดสิให้เท่าใดเนาะพ่อเนาะ
แมน
ค่ะ
เพราะว่าพ่อจ้อยก็เขาก็บ่อยากเปิดเผยตัวตนคือว่า
ค่ะ เพิ่นได้สูกน้ำลายแต่ว่าเพิ่นอยากให้ค่าน้ำชากาแฟเพราะว่าเพิ่นได้สูกน้ำพ่อจ่อยเนาะ
แมนครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นอัดแล้วครับ
อืมเพิ่นก็ได้
ผู้นี่แหละ
เอาเบอร์โทรเพิ่นลงอยู่บ่
อัดแล้วครับ
เออลงเบอร์โทรพ่อจ่อยนำ
คือบ่ลงเอาปากกามาเขียนให้นะ
นี่เบอร์โทรพ่อจ้อยก็ได้
ใส่นี่ เอาเบอร์โทรลงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือ FC ตัวจริงเนี่ยเพิ่นสิคุยกับพ่อจ่อยโดยตรง และคนที่ถือก็คือถือโดยตรงกับเพิ่น
แมนครับ
เพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าสิโทร
แมนครับ
ถ้าถามว่าเอาให้เนี่ยคือเพิ่นก็มีน้ำใจให้พ่อจ่อยอีหลีนะคะ
มาเอามื้อสุดท้ายมื้อวันที่
แมนครับ
บางเทื่อเขาทายไปเนี่ย
อันนี้บ่แม่นเงินซูเปอร์แมนครับแม่นเงินอีหลีนี่เพิ่นฝาก
ค่ะ โมเมนต์กาโมบ่พ่อ
<laughs> บ่แม่นแบงกาโมพ่อจ้อยยัง้ยันแม่นไก่แบงกาโมอยู่
โอ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นสิมีเพิ่นฝากมาให้แล้วพ่อจ้อยก็เลยเอาเลขใส่ซอง
ขึ้นไปเพิ่น
ขึ้นไปเพิ่น
คล้ายๆกับว่าคนเฮามันมีความจริงใจเพิ่นก็ให้ความจริงใจมาให้พ่อจ่อยนะคะ
แม่นครับ
พี่น้อง
คนเซกาครับคนเซกาเคยมานับเงินใส่หนาพ่อจ้อยครับ 20,000 ครับ
โอ้เพิ่นเคยตามกันมาตลอด
โอ
ใกล้ๆกัน้ครับ
แสดงว่าเพิ่นอัน
ใกล้ๆกันกับหนองคายครับ
อ่ะเปิดเผยบ่ได้
คนแถวนี้
เปิดเผยบ่ได้พ่อจ่อยเพิ่นฮู้อยู่แล้วว่าเป็นไผแต่ว่าเฮาบ่สามารถที่จะบอก
แมนครับ แมน แมนครับ
FC ได้เด้
คนเซกานี่พ่อจ้อยนี่ถือกน้ำพ่อจ้อยงวด700ครับ
แต่ว่าถืออีหลีเนาะพ่อเนาะ อืม
ถือ600,000ครับ
งวด700
หืม
ถือ600,000ครับ
อ่ะงวดนี้ไผอยากได้ก็คือโทรมาคุยกับพ่อจ่อยได้เนาะ
คุยได้ครับ
อ่ะพ่อนิ่งๆเด้อนิ่งๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ FC ดูเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชม
มาคุยกับพ่อจ้อยได้ครับ ว่าเป็นยังไงมายังไงไปยังไงเข้ากับจังค่อยเว้ากันครับ
อ่ะ
ค่ะ
ย้ำให้ FC เนี่ยพ่อว่างวดนี้นี่ละตัวนี้แม่นบ่
งวดนี้คันผู้ใดเงินหน่อยครับ เงินหน่อยซื้อล้อมมันไว้ครับ ซื้อล้อมซีเกตไว้ครับ
ค่ะ
คงสิหูจักเบิดทุกคนแล้วล่ะฟองเบิดทุกคนแล้ว FC ของพ่อจอยบ่มันสิตางวดหา41มาออก 51 44มันก็ออก54
ค่ะ ค่ะ
ให้3ให้93มันก็ออก94ครับงวดนั้น
ขึ้นแต้มลงแต้มอย่าลืมนะคะ
ขึ้นแต้มลงแต้มอย่าลืม มันเป็นหยังคือบ่ตรงจักเทียเสินี่มันคือบ่ตรงบ่หยังจักเทียเสินี่พ่อจ้อยว่า
ขนาดประตรงยังได้ระจับเงินแสนคุงวด
แม่นครับพ่อจ้อยได้70,000ครับงวดนี้
อ่ะรวยๆเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ให้รวยๆนำกันนะคะ